สินค้าพร้อมส่งแล้วครับ วันนี้เราลงมาให้กันแบบจุกๆเต็มโกดังเลยนะ ตัวนี้เป็นผ้าใบกันแดดกันฝนนะ ตัวนี้อายุการใช้งานบอกเลยว่า ยาวนานมากๆครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูตัวนี้กันก่อนนี่มาดูผ้าใบเราก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ ตัวนี้นะครับ เป็นเย็บสองทางนะแน่นมากๆครับ แล้วก็ด้านในจะมีเชือกไนลอนครับเนี่ย นี่เป็นแบบนี้เลยผ้าใบตัวนี้ครับ บอกเลยว่ากันน้ำกันแดดกันฝนมากๆนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะ ราคาต้อนรับหน้าฝนวันนี้นะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 ขนาดครับ ตั้งแต่2คูณ3เมตร3คูณ4เมตร5คูณ6เมตร แล้วก็6คูณ10เมตรนะ ใหญ่ๆไปเลย6คูณ10เนี่ย ตัวนี้ราคาเริ่มต้นนะครับ ตัว2คูณ3นะ ราคา 189 บาทครับ ตัว3คูณ4ราคา 299 บาท ส่วนตัว5คูณ6นะครับ ราคา 599 บาทเท่านั้นครับ ส่วนตัวใหญ่สุด6คูณ10 ใหญ่เบิ้มไปเลยครับ ราคาเพียง 990 บอกเลยว่าทุกขนาดราคาไม่ถึงพันนะ ใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ ไม่ต้องจ่ายก่อนสักบาทเดียวครับเนี่ย เอาไปใช้หน้าฝนบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากๆ ไม่ต้องไปทำหลังคาให้มันยาก